สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner นะครับ รุ่นไฟหยักปีประมาณ 2010 นะฮะสำหรับคันนี้นะฮะ ติดตั้งจอ Android พร้อมกับ ลำโพง Sub Box นะครับ บางคนเรียก Sub Box บางคนเรียก Sub Bazooka นะฮะ ติดตั้งกล้องถอยด้วยนะฮะตำแหน่งของการติดตั้งกล้องถอยอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ Sub Bazooka เป็นแบบนี้นะฮะ ลูกค้าสั่งมานะครับให้เราติดตั้งรับติดตั้งนะครับสำหรับสินค้าที่มีมา ส่วนจอนี้ลูกค้าซื้อกับเรานะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูตำแหน่งของจอในการติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นจอตรงรุ่นนะฮะสำหรับ Toyota Android นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับนี่ฮะ กล้องถอยเป็นแบบนี้นะครับ ติดตั้งใน Toyota Fortuner นะฮะ ผมตัดกล้องถอยนิดนึงครับ จากกล้องถอยเราจะเจอหน้าจออย่างนี้ฮะอันนี้เป็นหน้าจอ Android นะฮะ ก็เล่นได้ครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ มี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ นี่ฮะ สามารถที่จะเบาเสียงเร่งเสียงผ่าน control พวงมาลัยได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธทางโทรศัพท์นะฮะได้ด้วย ดูนะครับ อันนี้ Play Store นะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็ให้เราลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็จะใช้งานได้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้กรอกอีเมลนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จก็ ให้ลูกค้าได้เห็นกันนะครับ ในส่วนของการ control พวงมาลัยนะเบาเสียงเร่งเสียงยังคงใช้งานได้นะนี่ฮะ ผมเร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยน track เปลี่ยนโหมดได้ครบนะครับ โอเคนะฮะก็ฝากไว้ครับพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจที่จะติดตั้งนะครับจอ Android ตรงรุ่น Toyota แบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage นะฮะแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ USB เสียบด้านหน้า Auxiliary อยู่ตรงนี้นะครับ ดับไฟหน้าจอตรงนี้นะครับ เช็คแอปได้ว่าเปิดอะไรไว้นะฮะนี่ฮะสามารถปัดปิดได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ Home กดที่นี่นะครับ กดที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ Home ออกมาแล้วครับเข้าหน้า Home แล้ว แล้วก็ตัวนี้ยังต่อผ่านไฟหรี่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมปิดเปิดไฟหรี่ครับโทษทีครับเปิดไฟหรี่อันนี้ผมเปิดไฟหรี่นะดูนะฮะจอเรือนไฟติดนะครับเดี๋ยวจะปิดไฟหรี่แล้วนะฮะ ปึ๊บ นี่ฮะ เห็นไหมฮะมีความเปลี่ยนแปลงเวลาเราปิดเปิดไฟหรี่ไหมครับ เนี่ยฮะ นี่ปิดไฟหรี่นะฮะหน้าจอก็จะประมาณนี้ครับ แล้วเปิดไฟหรี่ครับหน้าจอเข้มขึ้นนะครับนี่แบบนี้เลย โอเคครับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage นะฮะแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ